ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับในขณะนี้ผมมาอยู่ที่ หมู่สองตำบลพระกทันอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับที่วัดห้วยเจริญสุข วันนี้เป็นวันที่สองของเทศกาลสงกรานต์ ที่วัดห้วยแห่งนี้ทางคณะกรรมการวัด คณะสงฆ์ได้จัดพิธีส่งน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุและวันนี้เป็นพิเศษคือผู้สูงอายุ ร่วมกัน ตำทำขนมจีนแบบไทยโบราณนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในวัดกันเลยนะครับ สำหรับบรรยากาศวันที่สองของเทศกาลสงกรานต์ ที่วัดห้วยเจริญสุขหมู่สองตำบลพระทันอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีเช้าวันนี้ผู้สูงอายุ ประชาชนผู้นำชุมชน จากสิบหมู่บ้านของตำบลพระทันเข้าร่วมกิจกรรมทำขนมจีนไทยโบราณ โดยผู้สูงอายุท่านหนึ่งกล่าวว่าการทำขนมจีนไทยโบราณเป็นการทำที่มีขั้นตอนมากมาย ผู้ที่มีประสบการณ์เท่านั้นที่จะ ได้ทำและเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง ถึงจะได้ขนมจีนที่มีรสชาติอร่อยนุ่มนวลนะครับสำหรับวันนี้ได้รับความสนใจจากเยาวชนต่างๆในเขตอำเภอบางระจัน ให้การทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้สูงอายุพร้อมทั้งมีกิจกรรม ส่งน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเล่นกีฬาพื้นบ้านนะครับ อย่างไรก็ตามหัวใจของการจัดงานในวันนี้ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีดีงามไว้ให้เยาวชนรุ่นหลังได้สืบทอด กันต่อไป คือกิจกรรมส่งน้ำพระพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองและรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ที่วัดห้วยเจริญสุขตำบลพระกทันนี้ได้จัดให้มีการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ที่เคารพนับถือจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบท่าน จึงขอเชิญชวน ประชาชนในอำเภอ บางระจันและจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้นะครับ อ่า
จับแล้วก็ตัก
วิธีการตักขนมจีนจากกระทะนะอ่าคุณลุงลองลองทำท่าตักให้ดูหน่อยสิครับเป็นไง เสร็จแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุก แช่น้ำเย็นทำไมนะครับคุณลุง แช่น้ำเย็นทำไม
แช่น้ำเย็นให้มันลงไอให้เย็นไง
เออ
ให้ให้มันเย็น
เออ
ให้เย็นแล้วก็เอาไปให้เขาจับโน่น
วิธีการจับจะจับยังไงให้อร่อยกินกับน้ำพริกน้ำยาได้ ส่วนใหญ่จะใช้ในเทศกาลงานบุญ งานบวชงานแต่งนะครับ
เกี่ยวข้องนะครับผู้ที่จะรับรางวัล
ครับทั้งหมดเป็นบรรยากาศที่หมู่สองตำบลพระกทัน
เรื่องการแข่งขันกีฬาได้เตรียมพร้อมนะครับ
อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
บัดนี้ได้เวลาแล้วนะครับก็จะได้กระทำพิธีเกิดเป็นทางการ
ที่ประชาชนมาร่วมงาน ช่วงสงกรานต์ จำนวนมาก
และก็กิจกรรมอื่นๆเพื่อจะได้ดำเนินการต่อไป
ร่วมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุส่งน้ำพระ
นะครับก็ขอเวลาแป๊บหนึ่งจะตั้งเก้าอี้ให้ท่านผู้มีเกียรติได้มาร่วมกระทำพิธีในการเปิดครั้งนี้นะครับ
บรรยากาศทั่วไปคึกคักเป็นพิเศษนะครับ หนึ่งนกในถ่ายภาพ วัชรพลเมืองมั่น สำนักข่าวเนชั่น ทีมข่าวระวังภัยจังหวัดสิงห์บุรีรายงานนะครับ